สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วนะคะ ป้าออก็จะหาที่สำหรับไว้รดต้นไม้ยามที่ป้าออไม่อยู่บ้านนะคะ อ่า เดี๋ยวป้าออก็จะดูวิธีทำง่ายๆนะคะว่าตอนที่เราไม่อยู่บ้านเนี่ยเราก็จะเอาวัสดุเหลือใช้ในบ้านเรานี่แหละค่ะ เพื่อที่จะช่วยเลี้ยงต้นไม้นะคะ ซึ่งราคาศูนย์บาทนะคะ ดูที่ป้าออว่าทำยังไงนะคะ ค่ะ อันนี้ อันนี้คือสิ่งที่ป้าออจะไปใช้วางไว้ที่ต้นไม้นะคะ ค่ะ ไอ้ที่พี่ออเตรียมไว้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าออจะแนะนำวิธีการทำเห็นไหมคะ ถังก็เหลือใช้อยู่เฉยๆ เอามาใส่น้ำ เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเหลือใช้เป็นวัสดุเหลือใช้ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ทีนี้ป้าออก็ลองดูมันหยดนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยมันหยดเนี่ยเราทิ้งบ้านได้เป็นเดือนเดือนเลยนะคะ เนี่ยทำแบบทำน้ำหยดนะคะ ส่วนวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวป้าออจะทำให้ดูนะคะ ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ เนี่ย มันจะหยดติ๊งติ๊งเนี่ยนะคะ หยดในนี้จะติ๊ง ป้าออรับไว้ว่า คือเราจะกลับประมาณว่าน้ำที่หนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันหยดไปสักแค่ไหน ถ้าเป็นกระป๋องขนาดนี้นะคะ ถ้ากระป๋องสีที่ป้าออใช้แล้วอะค่ะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน ก็ใช้เศษผ้า เศษเสื้อยืดที่เราร้ายๆทิ้งแล้วอะค่ะ ป้าออก็มาหยดดูนะคะ ก็ใช้ได้ แล้วก็เราก็ใส่น้ำไว้ แล้วก็วางไว้ที่ใกล้ๆกับต้นไม้อะค่ะ ส่วนอันนี้ก็ถังน้ำนะคะ อ่า ถังน้ำค่ะ
ยกขึ้นมาดู
อ่า
มันจะมี
มาดูว่า
ข้างข้างหลังมีเหล็กอะไร
อ่า เดี๋ยวป้าออให้ดูนะ ค่ะ นี่ เอาอย่างนี้กว่า ให้ ให้ลูกมือช่วยยกดีกว่า แล้วถ่ายมันจะสะดวกกว่า อ่า ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ จะหาตัวถ่วงไว้เพื่อไม่ให้มันหลุดจากถัง
ให้ให้ติดก้นถัง
นะคะ ค่ะ ให้ติดก้นถังไว้จะเป็นหินอะไรก็ได้ค่ะ ผูกผ้าไว้ แล้วก็ให้อยู่ก้นถังเลยค่ะ อ่า แล้วก็เห็นไหมผ้าเราก็ต่อมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้น้ำค่ะ
ถ้ามากเส้นก็
ถ้ายิ่งได้หลาย อยู่ที่เรากำหนดนะคะ ถ้าเราต้องการมากหน่อยก็หลายเส้นหน่อยนะคะ แล้วเราก็ให้มันหยดมาตามเส้นนะคะ แล้วก็จะหยดประมาณนี้ เห็นไหมคะ
มีน้ำซึม
ค่ะ อ่า อันนี้วิธีน้ำซึมน้ำหยดก็แล้วแต่จะเรียกนะคะ
น้ำซึมตามเส้น
ค่ะ
คล้ายคล้ายคล้ายการรับน้ำน้ำซึม
ค่ะเดี๋ยวป้าออก็เอาไปวางไว้ตามต้นไม้ สมมติเป็นกระถางนะคะ
ไปดูตัวอย่าง
อ่า ไปดูตัวอย่างที่ป้าออวางไว้ค่ะ อันนี้คือการทำน้ำหยดก็สรุปว่าเราหาภาชนะมาก่อนนะคะ หาถังมา
เศษเศษ
แล้วก็หาเศษผ้ามา เศษผ้าอะไรก็ได้
ก็เศษน็อตเศษหินเศษเหล็ก
แล้วก็หาอะไรที่เราไม่ใช้แล้วเศษหิน เศษเหล็กที่เราไม่ใช้แล้วที่มันหนักอะค่ะ
เศษน็อตเออให้มัน
ปลูกอ่าผูกไว้ ผูกไว้ที่ปลายปลายนะคะ ปลายผ้าค่ะ แล้วก็ถ่วงไว้ให้อยู่ก้นเลยค่ะ ให้อยู่ก้นเลย และอีกด้านหนึ่ง เราก็มาวางไว้ในกระถางที่เราต้องการจะจะรดนะคะ ค่ะ อันนี้ป้าออมขั้นการทดลองว่ามันหยดได้ประมาณไหนค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันทำเหมือนกันนะคะ เราจะใช้ผ้ามากผ้าน้อยอยู่ที่ความต้องการ ว่าเราจะให้หยดมากหยดน้อยนะคะ เราก็กลับประมาณเอาเองค่ะ อันนี้ก็ต้องการให้มันดึงมาเยอะๆก็ทำหลายเส้นหน่อยนะคะ อ่า แล้วก็ใส่น้ำในถัง ส่วนอันนี้ ก็หยด เนี่ยหยดเอาผ้าเนี่ยผ้าขี้ริ้วร้ายๆค่ะ ถ้าเป็นผ้ายืดหรือเชือกก็ได้ค่ะ ที่มันหยดน้ำได้ค่ะ ที่มันซึมเก็บน้ำได้อะค่ะ อ่า เดี๋ยวป้าออก็จะ
สมน้ำหนักเอ็นไซม์ได้
ค่ะ ถ้าหากว่าใครต้องการให้มีปุ๋ยนะคะ
หาวิธี
เราก็ อ่าใส่ปุ๋ยที่เราทำไว้ก็ได้นะคะ ใส่ปุ๋ยที่พวกเรามีอยู่แล้วก็ได้ค่ะ อย่างเช่นอะไรสารสังเคราะห์ก็แล้วแต่นะคะค่ะอ่าวันนี้ป้าออจะเอาเฉพาะในเรื่องของการทำน้ำหยดนะคะ ภาชนะที่เราจะเอาไปรดต้นไม้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะป้าออก็ใช้ถังที่แตกแล้วอะค่ะ มันซึมค่ะรั่วป้าออก็ใช้ถุงพลาสติกมาใส่ซ้อนไว้อีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้น้ำมันรั่ว แล้วก็ทำเหมือนกันค่ะ เอาผ้าอีกด้านหนึ่งหย่อนลงไปให้ถึงก้นถังนะคะ แล้วก็อีกปลายหนึ่งก็ใส่ที่ต้นไม้และก้นถังอย่าลืมนะคะ ให้เอาอะไรหน่วงไว้ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดออกแล้วก็หาอะไรปิดน้ำเผื่อกันไม่ให้มันร้อนนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยมันก็จะหยดตามไม้แต่เนี่ยติ๋งติ๋งไปตลอดนะคะ การใช้ภาชนะที่ปากกว้างนะคะ มันดีตอนที่เราจะเติมน้ำอะค่ะ และก็สามารถเติมน้ำได้ทีละมากๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าออ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าออด้วยนะคะ กดติดตามด้วยจ้า ค่ะ ทีนี้ป้าออจะให้เพื่อนๆมาดู หยดน้ำนะคะ ของป้าออบ้างนะคะ หยดน้ำที่ป้าออใช้ถังเดียวค่ะ แต่มีเขาเรียกว่ามีสายรวมมิตรนะคะ มีสายรวมมิตรไปตาม คือทำเชือกว่างั้นเถอะ แล้วก็ผูกไว้ที่ปม แล้วเราก็เอาไว้ใน ในถังน้ำอะค่ะ เอาไว้ในถังน้ำ แล้วก็ดึงเอาสายแต่ละอันไปไว้ที่กระถางพริก นะคะ เพื่อให้น้ำมันเดินทางมาที่กระถางแต่ละกระถาง อันนี้ก็เป็นตัวช่วยนะคะ เราไม่ต้องใช้ภาชนะหลายอัน เราใช้ภาชนะถังสีของป้าออที่เหลือใช้เนี่ยค่ะ และก็เอาผ้ามาจุ่มลงไปให้ถึงก้นถังนะคะ แล้วก็ ดึงสายไปแต่ละสายไปตามต้นไม้ ต้นพริกของป้าออแต่ละต้นนะคะ อ่า เขาเรียกว่า four in one นะคะ four in one four in one ก็คือหนึ่งถังได้ถึงสี่ต้นนะคะ ต้นไม้ของป้าออได้สี่ต้นเลยค่ะ โอเคนะ ไปทำดูนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ เราได้ดูในเรื่องของการทำ อ่า ตัวช่วยในการรดน้ำขณะที่เราไม่อยู่บ้านนะคะ ทั้งประหยัดและก็สะดวก และก็ต้นไม้เรารอดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าออก็ขอสวัสดีเพื่อนๆไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ